ความเปราะบางในเรื่องที่อยู่อาศัยยังมีอีกหลายปัจจัยนอกเหนือจากฝนฟ้าอากาศอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากอาจจะกลายเป็นคนไร้บ้านและมีความไม่มั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยคือการพัฒนาเส้นทางระบบรางนะคะอีกพิกัดหนึ่งอยากจะชวนคุณผู้ชมขยับไปดูความเดือดร้อนของคนในชุมชนรายงานโดยคุณตีฟรีดอมค่ะ รายงานจุดนี้จากพิษณุโลกนะคะรายงานจากที่ชุมชนพญาเสือ ดิฉันต้องเล่าว่าที่ชุมชนพญาเสือเป็นหนึ่งในสี่ชุมชนอาศัยอยู่ริมรางรถไฟ เหมือนที่เห็นในภาพนะคะ จุดนี้อยู่ในเขตตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะแล้วตอนนี้กำลังเผชิญผลกระทบจากโครงการระบบรางคู่คือรถไฟรางคู่เส้นทางปากน้ำโพเชียงใหม่ ตอนนี้คนในชุมชนเขาส่งเสียงว่าขอมีส่วนร่วมได้ไหมอยากจะร่วมออกแบบการพัฒนาเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอยากจะให้นักวิชาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอช.มาฟังเสียงชาวบ้านและเดินหน้าไปด้วยกันเป้าหมายก็คือจะช่วยกันหาทางออกให้ชุมชนได้มีที่อยู่อาศัยได้ใช้ชีวิตต่อเพราะหลายคนจุดนี้ที่อยู่ผูกโยงกับงานที่ทำย้ายไปก็จะกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งขยับไปที่บ้านของดิฉันค่ะพิกัดที่โคราชนะคะชุมชนริมรางรถไฟหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบรางที่นั่นจะมีโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมาผ่านไปจุดนั้นค่ะ ล่าสุดคุณเจคมสันรายงานภาพนี้ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมากรรมาธิการสวัสดิการสังคมสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหานะคะหลังจากที่ชาวบ้านเขายื่นข้อเสนอว่า ไล่อย่างเดียวไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแต่ขอเช่าที่อยู่อาศัยใหม่ได้ไหมพบว่าข้อเสนอนี้ชาวบ้านยื่นไปบอกอยากจะเช่าสามสิบปีแต่ผลตอบรับจากหน่วยงานราชการบอกเช่าแค่สามปีได้หรือเปล่ามันไม่ตรงกันค่ะดังนั้นการพูดคุยกันจึงเป็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องคงจับตากันต่อนะคะจากนี้ทางชุมชนและเครือข่ายสลัมสี่ภาคจะปักหมุดไปติดตามฟังผลการประชุม คณะกรรมการรถไฟค่ะที่หน้ากระทรวงคมนาคมซึ่งจะเกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้คุยกันข้ามปีแต่ก็ไม่จบเรื่องนี้สักทีนะคะอีกพิกัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเราขยับไปที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะพูดถึงเรื่องความมั่นคงนอกเหนือจากความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยความมั่นคงเรื่องอาหารก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจในการใช้ชีวิตของเราทุกคนนะคะเป็นภาพความร่วมมือในการหาทางออกวิกฤตอาหารของชุมชนค่ะ หมุดนี้คุณอมรรัตน์อนุวงศ์นักข่าวพลเมืองปักหมุดเล่าถึงภาพเครือข่าย นักพัฒนามูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนจับมือกับเครือข่ายเขียวสวยหอมมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือนะคะชวนหน่วยงานในท้องถิ่นที่ตำบลสุเทพตำบลแม่เฮียตำบลท่าศาลาตำบลชมพูค่ะจับมือกันเก็บข้อมูลระบบอาหารท้องถิ่นโดยให้คนในชุมชนร่วมสำรวจแหล่งที่มาของอาหารและหาว่าอะไรที่ชุมชนสามารถที่จะผลิตเองได้บ้างเก็บเป็นคลังข้อมูลนะคะ หลังจากที่ชุมชนทำข้อมูลเขามีข้อเสนอที่น่าสนใจค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้ส่งเสริมการปลูกผักเพิ่มพื้นที่สาธารณะภายในหมู่บ้านแล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกผักอินทรีย์ในชุมชนนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ทางเครือข่ายจะมีการเสนอข้อมูลผลการศึกษาในการประชุมเชิงปฏิบัติการต่อสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรอติดตามค่ะอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่น่าจับตาและอาจจะปรับใช้ในพื้นที่อื่นๆได้นะคะ